วันนี้น้ำกับแฟนมาเก็บกีวีบ้านยายนะคะ ซึ่งกีวีบ้านเราจะดกมากนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็รสชาติหวานนะคะ ในระหว่างที่เก็บกีวีน้ำก็พูดลอยๆขำๆกับแฟนนะคะ ว่าอยู่ดีเนาะบ้านเราเหมือน shopping mall เลยนะคะ มีผลไม้กินทุกฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลกีวีพีชนะคะ ระหว่างนั้นแฟนก็หันมามองหน้าแล้วก็ยิ้มเขาบอกว่ามันแปลกตรงไหน you นะคะ เราปลูกกีวีแล้วก็ได้กินกีวีนะคะ ทุก result มันเกิดจาก action นะคะ ผลลัพธ์มันเกิดจากการกระทำนะคะ you รู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยความสำเร็จเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายด้วยเงินเสมอไปนะคะ บางครั้งจ่ายด้วยเวลา จ่ายด้วยความพยายาม จ่ายด้วยความอดทน จ่ายด้วยประสบการณ์นะคะ ซึ่งต้องเรียนรู้ไปนะคะ เวลาเราอยากจะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องกล้าที่จะทุ่มนะคะ ราคาให้กับมันเยอะๆนะคะ ใช้ความพยายามเยอะๆ ใช้ความใส่ใจเยอะๆ แล้วก็ให้เวลากับมันเยอะๆนะคะ พอน้ำฟังแฟนพูดไปน้ำก็เหมือนเพลินนะคะ แล้วก็เหมือนเราเราได้แนวคิดนะคะ ดีๆจากเขาไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้ความให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ เราต้องตั้งใจนะคะ แล้วก็อย่าละสายตาจากเป้าหมายนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราละสายตาจากเป้าหมาย มันจะเกิดอุปสรรคทันทีแล้วเราก็จะท้อนะคะ ดังนั้นเราต้องให้เวลากับมันมากๆ แล้วก็รักมันเยอะๆนะคะ แล้วสุดท้ายความสำเร็จก็จะมาหาเราเองนะคะ โอ้พอฟังแล้วก็ชื่นใจ